สวัสดีครับกลับมาพบกับสาระรันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าง EP ที่แล้วครับเราพูดถึงงานวิ่งที่มีการทำลายสถิติมากที่สุดใน 6 เมเจอร์มาราธอนระดับโลกนะครับ อย่างเบอร์ลินมาราธอนครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครครับ เป็นเอเลียดคิปโชเก้ครับกลับมาทำลายสถิติโลกของตัวเองลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปี 2018 เนี่ยเขาทำไป 2 ชั่วโมง 1 นาที 39 วินาที ปีนี้ครับ 2022 เขาทำลายสถิติตัวเองไปถึง 30 วินาทีครับ 2 ชั่วโมง 1 นาที 9 วินาทีครับ ใครที่รับชมสดๆกันวันนั้นผมเชื่อว่าถ้าเป็นคอวิ่งจริงสายวิ่งจริง ผมว่าต้องดูทุกคนครับ ช่วงผ่านมาครึ่งทางเขาทำเวลาได้ค่อนข้างดีนะครับ หลายๆคนเลยเอาใจช่วยว่าจะจบใน sub 2 ได้ไหมนะครับ แต่มีหลายคนที่คิดว่ายังไงก็ไม่จบ sub 2 แน่นอน แต่เชื่อว่ายังไงก็น่าจะทำลายสถิติของตัวเองลงได้และในที่สุดก็ทำได้จริงๆครับ ผมยอมรับเลยครับนะ ตอนที่ผมดูผมหัวใจเต้นตุบๆยิ่งกิโลเมตรสุดท้ายยิ่ง 500 เมตร 400 เมตร 300 เมตรสุดท้ายน้ำตามันไหลออกมาเองครับ ก็เอาใจช่วยให้เขาทำผลงานได้ดีกว่านี้จริงๆครับ ส่วน EP นี้ครับเราอยู่ในช่วงของเทศกาลกินเจใช่ไหมครับ เราเลยจะชวนมาพูดถึงอาหารเจครับ เป็นอาหารเจที่ทดแทนพลังงานนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังครับเหมือนเคยครับ ไม่ว่าคุณจะฟังทาง Facebook Instagram YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แค่คนละทีครับผมเชื่อว่าทุกคนที่วิ่งคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าการกินเนี่ยสำคัญไม่ต่างจากการซ้อมหรือการนอนนะครับ อย่างก่อนวิ่งเนี่ยสำหรับการวิ่งที่ใช้เวลาเกิน 90-120 นาทีครับ อย่างฮาล์ฟมาราธอนหรือมาราธอนหรือว่ามินิของบางคนใช่ไหมครับเขาวิ่งยาวๆเนี่ยควรจะ load carb สัก 2-3 วันก่อนวิ่งนะครับ carb ก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองครับพวกแป้งพวกอะไรแบบนี้ครับผลวิจัยบอกว่านักวิ่งควร load carb ราวๆ 8-12 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะครับอย่างเช่นถ้าผมหนัก 65 กิโลกรัม ผมควรจะทานคาร์โบไฮเดรต 520-780 กรัมนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางที่ผมวิ่งวันนั้น ความเร็วที่ผมวิ่งวันนั้น แล้วก็ร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องเครียดขนาดนั้นนะครับ การกินก่อนวิ่งในช่วงแบบกินเจอย่างเงี้ย เราแค่เปลี่ยนอาหารส่วนใหญ่สักประมาณ 85-95% เป็นแป้งที่ย่อยง่ายครับ เช่นข้าวขาว พวกขนมปังขาว เพราะว่าพวกนี้มันจะไม่มีกากแล้วก็ย่อยง่ายนะครับซึ่งเมื่อร่างกายของเรานะครับทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเข้าไป ร่างกายจะทำการย่อยคาร์โบไฮเดรตให้เป็นกลูโคสครับและเก็บสะสมกลูโคสในรูปแบบของไกลโคเจนทั้งในตับและกล้ามเนื้อนะครับเพื่อนำไปใช้ในการสร้างพลังงานในการออกกำลังกาย แต่ไกลโคเจนที่สะสมในกล้ามเนื้อและในตับมีปริมาณที่จำกัดจริงๆครับเมื่อไกลโคเจนไปสะสมที่ตับและกล้ามเนื้อมากเพียงพอแล้วกลูโคสส่วนที่เหลือจะถูกเก็บสะสมในรูปแบบของไขมันแทนนะครับดังนั้นการกินคาร์โบไฮเดรตที่พอเพียงและพอเหมาะจึงสำคัญที่สุดครับ หากบริโภคมากเกินไปก็กลายเป็นไขมันสะสมและส่งผลต่อน้ำหนักของเราได้นะครับ มาถึงช่วงระหว่างวิ่งครับ จริงๆแล้วการดื่มน้ำทุกๆ 2 ถึง 2.5 กิโลเมตรตามงานวิ่งอย่างเงี้ยผมว่าเพียงพอละ แต่ถ้าเราวิ่งในระยะไกลหรือว่าใช้เวลานานกว่า 90 นาทีครับ ให้เรา เลือกทานผลไม้ที่ให้ความหวานให้พลังงานเพื่อทดแทนไกลโคเจนที่สูญเสียไปนะครับเช่นพวกกล้วยพวกแตงโมนะครับแต่เจ้า2อย่างเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่นักวิ่งทุกคนครับที่เขาจะสะดวกพกพาไปนะครับบางคนจึงเลือกใช้เจลที่ให้พลังงานทุกๆ45นาทีทุกๆ1ชั่วโมงนะครับอย่างเช่น d e v e r หรือ Easy Gel ที่ขายอยู่หน้าร้าน Ari Running นะครับเป็นเจลที่คนทานเจสามารถทานได้นะครับถามเจ้าของแบรนด์มาแล้วอันนี้ confirm แน่นอน 100% นะครับแต่ถ้าจะให้พูดถึงผลไม้ที่พกพาได้สะดวกและพลังงานเยอะจริงๆก็แน่นอนครับต้องเป็นอินทผลัมครับผลไม้ยอดฮิตของสาย trail สายวิ่งนั่นเองครับประโยชน์ของอินทผลัมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะครับมันเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลธรรมชาติอย่างกลูโคสฟรุกโตสชูโครสสูงนะครับจึงเป็นผลไม้ที่ช่วยเพิ่มระดับพลังงานได้อย่างรวดเร็วและยังช่วยฟื้นฟูร่างกายของเราเพราะมันมีสารตัวหนึ่งครับชื่อว่าโพลีฟีนอลที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและลดภาวะการอักเสบของร่างกายได้อีกด้วยนะครับ ยังไม่หมดนะครับประโยชน์ของอินทผลัมยังมีโพแทสเซียมสูงครับช่วยบำรุงสุขภาพของหัวใจและยังช่วยสร้างกล้ามเนื้อและโปรตีนในร่างกายอีกด้วยอินทผลัมปริมาณ1/4ของถ้วยเนี่ยจะให้ไฟเบอร์ประมาณ 12% ครับคิดเป็น12%ของความต้องการเส้นใยอาหารต่อวันของคนนะครับนอกจากนี้เนี่ยไฟเบอร์ยังช่วยให้รู้สึกว่าอิ่มนานขึ้นครับมันจึงเป็นตัวเลือกที่ดีครับของนักกีฬาที่ต้องลงแข่งขันอย่างเช่นนักวิ่งระยะไกลนักวิ่งเทรลเป็นต้นนะครับอีกข้อดีนะครับนอกจากมันจะเป็นผลไม้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันอิ่มนานขึ้นครับอินทผลัมมีแคลอรี่ค่อนข้างต่ำครับแต่มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดครับเช่นวิตามิน B6 ซึ่งวิตามิน B6 เนี่ยมันจะเป็นต่อการทำงานของระบบประสาทและสมองเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายให้แข็งแรงขึ้นและยังช่วยเผาผลาญโปรตีนในร่างกายด้วยบางคนทานโปรตีนยิ่งเยอะขึ้นเยอะเกินไปต่อความจำเป็นของร่างกายครับก็ใช้อินทผลัมเนี่ยครับช่วยเผาผลาญโปรตีนอันนั้นได้นะครับอีกอย่างที่อินทผลัมมีคือธาตุเหล็กครับซึ่งมันจะช่วยบรรเทาอาการเหน็ดเหนื่อยอาการเหนื่อยล้านั่นเองครับพอหลังจากที่เราวิ่งเสร็จครับร่างกายเราบอบช้ำกล้ามเนื้อเราบอบช้ำนะครับนักวิ่งอย่างเราๆครับต้องการโปรตีนเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่ใช้งานมาอย่างหนักครับช่วงเจแบบนี้ครับก็เปลี่ยนเป็นโปรตีนจากพืชแทนเนื้อสัตว์นะครับเช่นโปรตีนที่มาจากถั่วเนี่ยก็มีอะไรล่ะมีถั่วแดงถั่วลันเตาถั่วอัลมอนด์นะครับโปรตีนจากเมล็ดพืชก็เช่นเมล็ดทานตะวันเมล็ดเจียเมล็ดฟักทองโปรตีนจากผักและผลไม้นะครับเห็ดข้าวโพดกล้วยฝรั่งนะครับโปรตีนจากข้าวก็พวกข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่นะครับหรือว่าโปรตีนแปรรูปอย่างเช่นเต้าหู้ถั่วเหลืองโปรตีนเกษตรขนมปังโฮลวีตเป็นต้นครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับนักวิ่งที่ทานเจในช่วง 9-10 วันนี้นะครับซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทานเจเช่นเดียวกันแล้วก็ข้อมูลที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยก็มาจากโรงพยาบาลชั้นนำในประเทศไทยนะครับหวังว่าจะนำไปปรับใช้ได้นะครับและผมเชื่อว่าไอการกินเจ 9-10 วันเนี่ยครับถ้าเรา กินเรานอนเราซ้อมอย่างถูกต้องครับมันจะไม่ส่งผลต่อ performance ของเราแน่ๆครับก่อนจะลากันไปครับเช่นเคยครับไม่ว่าคุณจะฟังทาง Facebook Instagram YouTube นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คนละทีนะครับและถ้าคุณไม่ได้ฟังคนเดียวครับมีคนข้างๆคนหรือว่า2คนเนี่ยผมฝากให้เขากดไลค์กดแชร์ให้ผมคนละทีเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Ari Running ด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ